สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกับผมเจนะครับ กับช่อง J-jay lifestyle นะครับโอ้ผมห่างหายการรีวิวรถมือ สอง มานานมากแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยครับผมต้องขอขอบคุณนะครับ รถสวยคุณภาพดีนะครับกับเต็นท์ทีคานะครับที่นี่เลยนะครับผมเอื้อเฟื้อรถนิสสันจุ๊กมาให้ผมรีวิวแล้วก็สถานที่ในการถ่ายทำคลิปคลิปนี้ด้วยนะครับผมต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้นะครับขอบคุณนะครับเรามาเริ่มกันที่นิสสันจุ๊กคันนี้ก่อนเลยดีกว่าครับข้างหลังผมเนี่ยครับเป็นรถที่อยู่ในตลาดโลกนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบ นะก่อนหน้าเนี่ย Grey Market เอาเข้ามาขายในเมืองไทยนะครับก็เป็นรถที่ทางเกรเข้ามาขายแล้วก็ราคาเมื่อก่อนนะตอนที่ทางนิสสันมอเตอร์ยังไม่ได้เอามาจำหน่ายเองเนี่ย ล้านกว่านะล้านกลางๆเลยทีเดียวแล้วก็พอปี สองพันสิบสาม นะ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับ สองพันสิบสาม ก็ทางนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยก็เปิดตัวนะครับเจ้านิสสันจุ๊กรุ่นนี้ออกมานะครับก็ รุ่นนี้นะครับตอนที่ออกมาเปิดตัวครั้งแรกเนี่ยจะมีสองรุ่นย่อยนะเป็นตัว E กับตัว V นะครับ ข้างหลังผมเนี่ยเป็นตัว V นะครับผมราคาตอนที่เปิดตัวมาตอนนั้นนะครับที่ตัว E เนี่ยจะอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะส่วนตัว V เนี่ยจะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับก็จะมีสองรุ่นนะครับณเมื่อตอนที่เปิดตัวปี สองพันสิบสาม เดี๋ยวมาดูกันว่ารถรุ่นเนี่ยที่ผมบอกชอบมันเพราะว่าหนึ่งคือดีไซน์มันนะครับเขาดีไซน์มาล้ำยุคมากอะปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังดูสวยอยู่เจ้านิสสันจุ๊กคันนี้นะผมบอกเลยว่าเป็นรถที่ขับสนุกนะครับคือช่วงล่างนะครับด้านหน้าเนี่ยจะเป็น MacPherson Strut นะครับด้านหลังเป็น Torsion Beam กับตัวถังที่เป็นแบบ monocoque นะครับเป็นรถเก๋งที่ค่อนข้างที่จะยกสูงขึ้นมานิดนึงนะครับทำให้วิสัยทัศน์ในการมองข้างหน้าเนี่ยเวลามองทางเนี่ยมันจะดีกว่ารถเก๋งทั่วไปเพราะว่าระยะ ground clearance ของตัวใต้ท้องรถเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบมิลก็ค่อนข้างที่จะสูงแต่ไม่ได้สูงเหมือนรถกระบะที่ประมาณสองร้อยมิลกว่าๆนะครับผมก็นิดนึงแต่ว่า วิสัยทัศน์คันนี้ผมบอกเลยว่าขับง่ายขับดีนะครับถามว่าทำไมถึงขับง่ายคือถ้าในช่วงความเร็วต่ำเนี่ยไอตัวพวงมาลัยของคันเนี่ยมันจะค่อนข้างที่แบบขับในเมืองอะนะมันจะค่อนข้าง control ง่ายบังคับเลี้ยวง่ายพวงมาลัยไม่หนักส่วนถ้าเป็นตอนที่ขับรถด้วยความเร็วสูงขับนอกเมืองต่างจังหวัดแบบไฮเวย์อะไรเงี้ยมอเตอร์เวย์เงี้ยครับ พวงมาลัยมันจะหนืดขึ้นมานิดนึงนะครับทำให้แบบเรามั่นใจในการขับ รถมันจะนิ่งนะครับรุ่นนี้ผมบอกเลยว่ารุ่นเนี้ยช่วงล่างดีสองประหยัดน้ำมันเจ้าเครื่องยนต์ตัวนี้มันเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับที่ใช้ในนิสสันซิลฟี่แล้วก็นิสสันพัลซ่าเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับจะเป็นรหัส เอช อาร์ สิบหก ดี อี หัวฉีดคู่เป็น Dual Injector นะครับก็คือหนึ่งสูบเนี่ยจะมีหัวฉีดสองหัวฉีดละอองฝอยของตัวน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยให้เป็นละอองฝอยแล้วก็ทำให้น้ำมันเนี่ยเผาได้หมดจดนะครับที่ช่วยอีกเรื่องนึงคือตัวนี้เป็นเกียร์ ซี วี ที ของ Jatco นะครับก็คือเกียร์ ซี วี ที ลูกนี้ก็คือเป็นเกียร์ ซี วี ที ที่อยู่ในนิสสันซิลฟี่นิสสันพัลซ่าในยุคของของมันเองนะจะมีอัลเมร่านะครับนิสสันมาร์ชนะครับก็จะใช้เป็นเกียร์นี้เหมือนกันง่ายๆคือเป็นเกียร์ที่แบบ ไม่ต้องกลัวเรื่องอะไหล่หาไม่ได้ตัวนี้อะไหล่มีเยอะทั้งเชียงกงญี่ปุ่นก็มีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันต่อครับว่ารถรุ่นนี้มันมีจุดไหนที่เป็นจุดที่ผมรู้สึกว่าชอบอีกนะครับนอกจากเรื่องช่วงล่างและวิสัยทัศน์ในการมองเปลี่ยนน้ำมันแล้วนะครับและรถรุ่นนี้เหมาะกับใครเราตามไปดูกันต่อไปนะครับจะมาพูดถึงเรื่องสเปคของรถคันนี้กันนะครับขนาดของตัวรถจะเป็น B segment นะครับเป็น crossover เอส ยู วี นะครับของนิสสันตัวนี้เขาใช้รหัส เอฟ สิบห้า หรือว่า เอฟ สิบห้า นะครับขนาดตัวถังของเจ้านิสสันจุ๊กคันนี้นะครับความยาวทั้งหมดนะครับอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบห้า มิลนะครับความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพั พันเจ็ดร้อยหกสิบห้า มิลนะครับ แล้วก็ความสูงของตัวรถนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ มิล ระยะฐานล้อคันนี้นะครับอยู่ที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบ มิล น้ำหนักตัวรถเปล่าคันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กิโลกรัมถังน้ำมันคันนี้จุอยู่ที่ ห้าสิบสอง ลิตร รองรับน้ำมันสูงสุดอยู่ที่ อี ยี่สิบ เลยนะครับ ก็คือโซฮอลเก้าสิบเอ็ด โซฮอลเก้าสิบห้า อี ยี่สิบ เติมได้ทั้ง สาม แบบเลยนะครับผมขุมพลังของเจ้านิสสันจุ๊กคันนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์นะครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี รหัส เอช อาร์ สิบหก ดี อี นะครับ ก็จะประจำการอยู่ในเจ้านิสสันจุ๊กนะครับนิสสันซิลฟี่แล้วก็นิสสันพัลซ่านะครับในช่วงปี ที่เขาเปิดตัวขึ้นมานะครับ แต่ว่าในตลาดโลกเนี่ยมันจะมี สี่ เครื่องนะครับ รวมถึงเจ้าเครื่องตัวนี้ด้วย อีก สาม เครื่องที่เหลือนะครับ ก็จะเป็นเครื่องรหัส เอช อาร์ สิบห้า นะครับ ดี อี ก็จะเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ ส่วนที่ไทยอ่ะถามว่าทำไมใช้เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ถ้าเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย มาลงนิสสันจุ๊กนะครับ แล้วก็ขายราคาอยู่ประมาณ rate อยู่ประมาณ แปดแสน คิดว่าคนไทยก็คงอาจจะลำบากในการตัดสินใจซื้อนะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ปุ๊บ มันดูเออ มันดูเครื่องใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง แต่ถามว่าแรงม้าต่างกันไหม ไม่ต่างกันเลยเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ครับ หนึ่งพันหกร้อย ของนิสสันนะครับ เอช อาร์ สิบห้า ดี อี กับ เอช อาร์ สิบหก ดี อี แรงม้าต่างกันหนึ่งตัว แค่นั้นเลยจริงๆ ต่างกันตัวเดียว แต่มาอยู่เป็นเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย เออ มันดูดีขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับอ่ะก็เลยเอาเครื่อง เอช อาร์ สิบหก ดี อี นะครับมาประจำการอยู่ในนิสสันจุ๊กคันนี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูดีไซน์ด้านนอกกันนะครับ ดีไซน์ด้านนอกนะครับ มาดูที่ตัวนี้ก่อนเลย ล้อนะครับ อันนี้เป็น ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะ เป็นยาง สองสองห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นดิสเบรกแต่ด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกนะครับอ่า นี่นะครับ ด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นแม็กล้อแม็กของนิสสันห้ารูนะครับ น้ำมันนะครับ รองรับ อี ยี่สิบ นะ เปิดฝั่งด้านฝั่งขวาของคนขับ ข้อดีของฝาถังน้ำมันที่อยู่ฝั่งขวาคนขับนะครับ เวลาไปเติมมันไม่ต้องไปแย่งกับใคร ส่วนใหญ่บ้านเราถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งซ้าย แต่นิสสันจุ๊กนิสสันซิลฟี่พอซ่าเนี่ยมันอยู่ฝั่งขวานะครับ ก็เป็นอีกข้อดีหนึ่งนะครับที่คุณผู้ชมสามารถเอาไป ใช้ประโยชน์ได้อย่างหนึ่งคือเวลาเติมน้ำมันเราก็จะได้ไม่ต้องต่อคิวนานนะครับ ก็คือเข้าช่องขวาได้เลย นะครับ ไฟหน้านะครับเป็นแบบกลมนะครับ เป็นอันนี้ไฟหน้าอยู่ด้านล่างนะ แต่ข้างบนอันเนี้ย เป็นไฟเลี้ยวกับไฟหรี่นะครับ ไฟหรี่เป็น แอล อี ดี เห็นไหม อันนี้คือไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้นะครับ แล้วก็ ไฟหน้าตรงนี้นะครับ โลโก้นิสสันนี่นะครับ โลโก้นิสสัน เป็น V Motion นะครับ เป็นสไตล์ V Motion ตั้งแต่ปี สองพันสิบ แล้ว กระจกมองข้างนะครับ ไม่มีไฟเลี้ยวนะ แต่ว่าเป็นพับเก็บไฟฟ้าได้นะครับ แล้วก็ ตัวของนิสสันเนี่ยเป็นกุญแจ immobilizer นะครับ ก็คือ เปิดปิดล็อกนะครับ ตรงปุ่มนี้นะครับสมมติเรากุญแจที่ตัวปุ๊บ เรากดล็อกปุ๊บตรงนี้ได้เลย แล้วก็ออกไปเลยนะครับ ประตูเปิดด้านหลังอยู่ด้านบนนะครับ ที่เปิดด้านบนนี่ด้านนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ นี่นะครับก็เป็นภายในเบาะนะครับ มันจะเป็นแบบเบาะหนังแบบเป็นรูนะครับก็แบบทึบนะครับ ช่วงที่เป็นรูเนี่ยก็คือระบายอากาศระบายความร้อนได้นะครับผมตรงนี้นะ นะ อ๋อลืมบอกไป อันนี้นะจะมีกระเป๋าจิงโจ้ให้นะครับสำหรับตัว V นะครับนี่สองฝั่งนะครับ กระเป๋าจิงโจ้ให้ที่เบาะนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวเบาะผ้าจะไม่มีนะเบาะผ้าจะไม่มีจะมีเฉพาะที่เป็นเบาะหนังคือตัว V สปอยเลอร์หลังนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเฉพาะตัว V นะครับ ตัว E ก็จะไม่มีเหมือนกันนะครับนี่สปอยเลอร์หลังด้านบนนะครับ ข้อแตกต่างของตัว E กับตัว V ก็มีตรงนี้ด้วยนะ ตัวไฟเบรกดูโคมแล้วก่อน อันนี้คือดีไซน์ inspiration มาจาก สามเจ็ดศูนย์ แซด นะครับนะครับกล้องถอยหลังมาให้ตรงนี้ด้วย นี่นะครับกล้องถอยหลัง แล้วก็ สวิตช์เปิดฝาท้ายอยู่ตรงนี้นะครับ นี่สวิตช์เปิดฝาท้าย แล้วก็มีปุ่มล็อกรถตรงนี้นะครับ ปุ่มล็อกรถหรือปุ่มปลดล็อกรถก็คือปุ่มนี้ ส่วนสวิตช์ยาวๆจะเป็นสวิตช์ฝาท้าย อันนี้จะเป็นกล้องนะครับ กล้องมองหลังนะครับ มีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้สองจุดนะ ซ้ายขวา แล้วก็มีไฟทับทิมนะครับ ซ้ายขวาเหมือนกันนี่ ไฟทับทิมซ้ายขวานะครับ <coughs> แล้วก็ตรงกลางด้วยนะครับ นี่ ข้างบนนะครับ ตรงนี้เป็นไฟเบรกนะครับ แล้วก็จะมีที่ฉีดน้ำฝนที่ปัดน้ำฝนหลังมาให้นะครับ ตรงนี้ อ่า นี่นะครับก็เป็นห้องเครื่องของนิสสันจุ๊กนะครับ คันนี้เห็นไหมครับ ว่าใหม่ขนาดไหนเขาล้างทำความสะอาดมาอย่างกริบ แล้วก็แบตเตอรี่ลูกใหม่ด้วยนี่เห็นไหม นี่นะครับ เสียงเครื่องยนต์นะครับ ตอนที่สตาร์ทขึ้นมาจะประมาณนี้นะครับ เครื่องเดินเรียบเลยเห็นไหมครับ นี่ พัดลมทำงานปกตินะ นี่เห็นไหมครับ พัดลมทำงานปกตินะครับ กดสตาร์ททีเดียวติดปึ้งเลยคันนี้ ยังน่าใช้อยู่เลยคันนี้นะครับ แนะนำนะครับ ใครกำลังหารถสไตล์ crossover นะครับ B segment crossover ก็ลองมาดูนิสสันจุ๊กดูก่อนได้นะ อันนี้ผม เคยใช้แล้วผมรู้สึกว่ามันโอเค ก็เลยอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ลองมาใช้กันดูนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในรถแล้วนะครับ สตาร์ทรถเรียบร้อย เสียงเครื่องเงียบมาก เงียบจริงๆ คุณผู้ชม นี่นะครับ อันนี้เป็นโหมด Eco นะครับ แล้วดูพัดลมเปิดได้หกเบอร์ นี่โอ้ย เสียงพัดลมมันดังกว่าเสียงเครื่องอีกอะ เห็นไหมครับเนี่ย แอร์เย็นด้วย เป็นไงล่ะ แอร์เย็นด้วยนะครับเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้รุ่นนี้นะครับนี่เอาละครับคุณผู้ชมเรามาดูด้านในกันดีกว่านะครับ นี่นะครับ ภายในนะครับนี่แผงประตูนะครับ เป็นพลาสติกขึ้นรูปนะแบบนี้เลย แล้วก็ด้านตรงที่วางแขนตรงนี้เป็นเหมือนคล้ายๆผ้านะครับ เป็นผ้าหมุมา เป็นผ้านะครับ แล้วก็ สวิตช์กระจกนะครับสี่บานนะครับ ตรงนี้เป็นออโต้บานเดียวฝั่งคนขับนะ แล้วก็มีปุ่มล็อกนะครับ ล็อกประตูนะครับ แล้วก็ล็อกหน้าต่างปุ่มนี้นะครับ แล้วก็มือเปิดประตูดูล้ำไหมเห็นไหมล้ำสมัยไหมเห็นไหมครับเนี่ย ไม่ตกเทรนเลยนะเนี่ยอืมแล้วก็นี่ที่ที่ล็อกประตูนะครับ ช่องจับนะครับ มือจับประมาณนี้แล้วก็ที่วางแก้วน้ำตรงนี้นะครับ เสียดายแอบเสียดายมันเล็กไปหน่อยหนึ่งวางได้แค่ขวดน้ำไซส์แบบครึ่งลิตรนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ด้านด้านตรงนี้ก็ใส่เอกสารได้นิดหน่อยใส่ของได้นิดหน่อยนะครับ ตรงเก้าอี้ฝั่งคนขับนะครับ จะปรับได้หกทิศทาง ก็จะมียกเบาะขึ้นนะครับ เอาเบาะลงนะครับ เอนพนักพิงนะครับ ไปข้างหลัง เอนมาข้างหน้า แล้วก็ เลื่อนสไลด์เบาะเดินหน้าถอยหลังนะครับ ก็เป็นหกทิศทาง ไล่มาตรงนี้ก่อนนะครับ ก็จะเป็น ช่องแอร์นะครับ หมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะ หมุนได้หมดเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เถิบลงมาข้างล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ปรับกระจกนะ ซ้ายขวานะกระจกซ้ายขวาแล้วก็ให้เลื่อนสวิตช์นะครับ ว่าจะไปฝั่งซ้าย หรือฝั่งขวานะครับ แต่ถ้ากลัวว่า มือจะไปโดนปุ่มแล้วทำให้กระจกมันเปลี่ยนนะครับ ก็เอาไว้ตรงกลาง แล้วก็ เลื่อน อันนี้ก็จะกดแล้วกระจกก็จะไม่เลื่อนละนะครับ แบบนี้ อันนี้ก็เป็นช่อง blank ทำไว้เผื่ออนาคตจะใส่อะไรเพิ่มนะครับ อันนี้ก็เป็นช่องใส่พวกการ์ดพวกเหรียญ เวลาขึ้นทางด่วนนะครับเถิบลงมาข้างล่างก็จะเป็นที่เปิดฝากระโปรงหน้านะครับ แล้วก็ที่เปิดฝาถังน้ำมัน อันนี้ก็เป็นคันเร่งแล้วก็แป้นเบรกนะครับ ต่อมาขึ้นมาข้างบน ด้านนี้นะครับ พวงมาลัยทรงสปอร์ตสามก้านนะครับ ปรับพวก track นะครับ เลือกขึ้นหรือเลือกลงนะครับเถิบลงมาจะเป็นตัวเพิ่มหรือลดเสียงเป็น volume แล้วก็รับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์นะครับ ก็จะมีฝั่งซ้ายฝั่งเดียว ด้านขวามือตรงนี้ก้านไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟหน้านะครับ ไฟหรี่นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวปัดน้ำฝนนะครับ ปัดน้ำฝนด้านหลังด้วย แล้วก็ด้านหน้าด้วยนะครับ มี speed เรื่องความหน่วงนะครับ ของตัวก้านปัดน้ำฝนนะครับ ให้ให้หกระดับนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ ที่ฉีดน้ำทีนี้จอกลางตัวเข็มไมล์นะครับนี่อนาล็อกนะครับเป็นเข็ม แล้วตรงกลางก็เป็นจอแสดงผลนะครับ ตรงกลางก็จะมีโชว์ข้อมูลในการขับขี่นะครับ รอบเครื่องอยู่ด้านซ้าย ด้านขวาจะเป็นความเร็วรถนะครับ มาตรงกลางบ้างนะครับ คอนโซลกลาง ตรงกลางนี่ก็จะเป็นหน้าจอนะครับอ่าแล้วก็เลื่อนลงมาจะเป็นตัวชุด control แอร์แล้วก็เลือกโหมดในการขับขี่ได้สามโหมด เป็น Eco นะครับ แล้วก็เป็นอ่า Normal แล้วก็เป็น Sport นะครับ ให้เราเลือกที่ D โหมดตรงนี้ เรากด D โหมดปั๊บ มาตรงนี้ปุ๊บมันจะเป็น Eco นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้เป็น Sport เนี่ยนะครับ ก็เปลี่ยนเป็น Sport ละ แล้วเราก็เลือก Normal นะครับ แต่ละโหมดต่างกันยังไงนะครับ แต่ละโหมดนะครับ ปกติแล้วถ้าเราขับเป็นตัว normal เนี่ยก็คือในการทำงานของเครื่องยนต์ปกติ แต่ถ้าเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยปุ๊บ ลิ้นปีกผีเสื้อมันจะเปิดอ้าขึ้นมากว้างอีกสักนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้อากาศเข้ามาในทาง ห้องเครื่องยนต์เนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยตัวมู่เล่ของเกียร์เนี่ยมันจะปรับรอบให้มันสูงขึ้นไปนิดนึงเพื่อที่ในการรอที่สมมติว่าเราเหยียบคันเร่งไปปุ๊บมันก็จะตอบสนองเท้าขึ้นมาทันทีทำให้ขับสนุกขึ้นอีกนิดนึงนะครับผมแต่ถ้าเป็น Eco นะครับ เครื่องยนต์เนี่ยมันจะเป็นเหมือนของตัว normal เลยแต่ว่ามันจะไป control ตัวเครื่องปรับอากาศแทนให้มันควบคุมอุณหภูมิให้มันคงที่ไว้เพื่อที่จะไม่ให้กินกำลังเครื่องยนต์มากจนเกินไปนะครับตัวแอร์ถ้าเราจะมาปรับแอร์ให้มากดที่ climate แล้วก็ปรับอุณหภูมิความเย็นฝั่งซ้ายนะครับมีไฟ เอ ซี ตรงนี้ on off นะครับอันนี้ก็ไล่ฝ้านะครับไล่ฝ้าข้างหน้าไล่ฝ้าข้างหลัง อ่านี้ให้ลมข้างจากข้างนอกเข้ามาแล้วก็ลมหมุนเวียนภายในรถนะครับแล้วก็นี้ก็เลือกโหมดว่าจะเอาแอร์เป่าข้างตรงตรงกลางข้างบนข้างล่างข้างล่างอย่างเดียวแล้วก็พัดลมเนี่ยสามารถปรับได้หกระดับนะครับความแรงนี่ตรงนี้เลย เรามาถึงตรงเกียร์นะครับเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ในหัวเกียร์แบบนี้เลยนะครับของนิสสัน JUKE ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของตัวนี้ก็คือว่ามันจะมีปุ่มสมมุติว่าเราจอดแปะสำหรับเข็นเนี่ยเราสามารถกดปุ่มนี้เนี่ยตรงเนี้ยแล้วเราก็บีบ บีบตรงนี้แล้วก็เลื่อนลงมาได้เลยนะครับจะเป็นที่วางของนะครับวางเหรียญวางของกระจุกกระจิกแล้วก็มียางกันลื่นให้ด้วยนะครับตรงนี้ความล้ำของนิสสัน JUKE อย่างหนึ่งคืออันนี้คือดีไซน์เมื่อสิบปีที่แล้วนะ แล้วดูปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่ตกยุคเลยอ่ะมันยังไม่ดูเชยเลยนะคุณผู้ชมเห็นไหมครับ ไอจอตรงกลางเนี่ยครับมันสามารถถอดได้แต่ผมลืมไปแล้วว่ามันถอดยังไงอะเมื่อก่อนเคยถอดอยู่ ม่านบังแดดอ่าเนี่ยครับเป็นกระจกแต่งหน้านะครับซ้ายขวาเหมือนกันนะครับมีเหมือนกันทั้งซ้ายทั้งขวาแต่ว่าไม่มีไฟมาให้นะครับรุ่นนี้นะแล้วก็ ก็จะมีไฟเพดานซ้ายขวาให้นะครับแล้วก็ตรงนี้กระจกมองหลังตัดแสงนะครับก็คือมีปุ่มตัดแสงให้เลื่อนลงมาตรงกลางก็จะมี ตัวไฟฉุกเฉินนะครับไฟฉุกเฉินไฟพามาตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่วางแขนเนี่ยเปิดใส่ของได้นะครับมีที่เสียบการ์ดตรงนี้ด้วยนะครับนี่ แล้วก็สามารถยกขึ้นมาได้ด้วยนะครับ แล้วก็วางเหรียญตรงนี้ได้ต่างหากนี่เห็นไหม ส่วนที่วางแก้วตรงนี้นะครับวางได้สองแก้วแก้วเยติวางได้ตรงนี้นะตรงนี้วางไม่ได้เพราะอะไรเพราะมันติดที่วางแขน อาจจะวางแก้วไฟเล็กๆตรงนี้ได้อยู่นะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมขาผมเนี่ย ยังเหลืออยู่เลยนะครับนี่คือเบาะที่ผมปรับเอาไว้ตอนที่ผมนั่งด้านหน้านะครับคนขับนะครับตัวนี้นะครับเข็มขัด safety belt สามารถ ปรับขึ้นลงได้ด้วยนะมันสามารถเลื่อนขึ้นลงได้นะคุณผู้ชมนี่เห็นไหม มันปรับได้ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ หลายๆคันหลายๆรุ่นที่เขาไม่ให้มาแต่นิสสัน JUKE ให้มานะครับแล้วก็พื้นที่ใส่ของด้านหลังเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะพับเบาะให้มันราบเรียบไปกับตัวรถได้แล้วก็เพิ่มพื้นที่ในการขนสัมภาระได้นะครับ วิธีการพับเบาะนะง่ายๆเลยครับยกสลักขึ้นแล้วก็ดันลงไปเลย แค่นี้ครับง่ายๆเลยยกสลักขึ้นแล้วก็ดันลงไปเลย เห็นไหมครับว่าตัวรถเนี่ยสามารถเพิ่มพื้นที่ในการบรรจุของได้ พอสมควรเลยอย่างเงี้ยเด็กนอนได้เลยนะครับด้านหลังปูที่นอนให้เด็กนอนได้เลยนะครับนี่และที่สำคัญนะคันนี้นะครับ ผมจะให้ดูนี่ นี่เปิดขึ้นมา เป็นกระบะพลาสติกตัวนี้ วางของเก็บของได้อีกนะ เห็นไหม แล้วก็มีที่เก็บเครื่องมือซ่อมรถนะครับ แม่แรงกับที่ชุดถอดล้อ ยางอะไหล่อยู่ใต้ชุดนี้นะครับ เปิดขึ้นมาก็จะเจอยางอะไหล่นะครับ เป็นยางล้อเล็กๆนะครับ สามารถเปลี่ยนได้ชั่วคราวสำหรับเอายางจริงเนี่ยไปปะไปซ่อมนะครับ ด้านหลังเนี่ยมันก็จะมีไฟส่องสว่างให้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ขวามือแล้วก็ด้านซ้ายก็เป็นพื้นที่โล่งนะครับนี่ ไอตัวเนี่ยมันสามารถถอดออกได้นะที่ปิดสัมภาระเนี่ย ถ้าเราจะเอาออกก็ออกได้นะครับรุ่นนิสสันจุกที่ออกมานะครับ มันจะมีทั้งหมด หก สีนะครับคันนี้เป็นสีเทานะครับ ชื่อว่า Twilight Grey นะครับคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงเอานิสสันจุกคันนี้มาถ่ายรีวิวให้ทุกคนดูนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่านิสสันจุกเนี่ยเป็นรถที่ หนึ่งคือ คล่องตัวใช้ง่ายนะครับ การขับขี่ดีช่วงล่างโอเค ประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็ อะไหล่หาง่ายนะครับ อะไหล่เนี่ยมันมี เยอะไปหมดเลย อะไหล่มือสองอะไหล่ใหม่มีหมดเลยนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ย พื้นฐานนะครับ ตัวเครื่องยนต์กับเกียร์เนี่ยเหมือนของนิสสันซิลฟี่กับนิสสันพัลซ่านะครับ แล้วก็พวกอะไหล่พวกอะไหล่เครื่องยนต์มีเหมือนกันหมดเลยนะครับ บ้านเรา เชียงกงก็มีนะจากญี่ปุ่นนะครับ พวกอะไหล่อย่างเกียร์หรือว่าอะไหล่เครื่องนะครับ จากญี่ปุ่นเชียงกงก็มีนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องอะไหล่สบายใจได้นะครับ สรุปนะครับก็คือ เจ้ารถนิสสันจุกคันนี้นะครับ ที่ผมพาทุกคนเพื่อนๆนะครับ มาทำความรู้จักกับนิสสันจุกคันนี้ อาจจะเป็นการง่ายต่อการตัดสินใจในการที่สำหรับใครที่กำลังมองหารถสไตล์นี้อยู่นะครับ ก็ลองมองนิสสันจุกรุ่นนี้แบบนี้ดูคันนี้ก็ได้เนี่ย ถ้าสนใจก็ลองมาติดต่อที่เต็นท์ทีคาดูนะครับ อยู่ที่ชลบุรีนะครับ รถคันนี้เหมาะกับใครเหรอ ก็ถ้าถามผมนะ ผมก็จะแนะนำว่ารถคันนี้เหมาะกับ คุณพ่อคุณแม่ซื้อให้กับลูกขับไปเรียนมหาลัยนะครับ ลูกสาว ลูกชาย หรือน้องๆที่เพิ่งจบใหม่นะครับกำลังหารถว่าจะขับรถทำงาน ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับ ผู้ชายขับได้ผู้หญิงขับดีนะครับคันนี้ วิสัยทัศน์ในการมองนะครับ มองเห็นขับง่าย แล้วก็น้ำหนักพวงมาลัยที่ขับในเมืองที่ผมบอกน้ำหนักมันเบา แล้วก็ตัวขับความเร็วเดินทางทางไกลเนี่ยพวงมาลัยก็ค่อนข้างที่จะมั่นคงนะครับ อันนี้ครับ ผมยอมรับเลยว่าคันนี้มันดีจริง ตอนที่ผมขับใช้ตอนนั้นของเพื่อนนะครับ ช่วงนั้นผมว่า คือผมมาใช้ซิลฟี่อยู่ก่อนแล้ว ซึ่งมันเป็นเครื่องบล็อกเดียวกัน ผมยอมรับเลยว่าคันนี้นะครับประหยัดน้ำมัน ถ้าขับทางไกลนะครับ เอาง่ายๆเฉลี่ยเอเวอเรสต์ในเมืองด้วยทางไกลด้วยรวมๆกันรวมกันแล้วก็ประมาณ สิบสาม โลลิตรอะได้อยู่สบายๆเลยนะครับ แต่ถ้าขับทางไกลอะ ความเร็วมาสักร้อย ร้อยยี่เนี่ยสิบห้ากิโลลิตรสิบหกกิโลลิตรต้องมีนะครับขับไปเที่ยวต่างจังหวัดนี่สบายมากเลย คันนี้แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ด้วย ผมเพิ่งเห็นนะครับ ใหม่เอี่ยมเลยนะครับ และยางก็โอ้โหดอกเต็มๆนะครับคันนี้เป็นหนึ่งตัวเลือกหนึ่งนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถแนว B segment เอส ยู วี นะครับ crossover ก็ลองดูนิสสันจุกคันนี้ได้นะครับ ก็ เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ อันนี้ จากคนที่เคยใช้งาน อยากให้ลองเปิดใจมาดูนะครับ ซื้อไปแล้วใช้งานคุ้มค่าดีกว่า ผมใช้ผมว่ามันคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายนะครับ ตอนที่ออกมากับตอนนี้ราคา diff เป็นอยู่ หกแสนกว่าบาทนะสำหรับตัวเนี้ย รถสวยคุณภาพดีกับเต็นท์ทีคานะครับ ร้านอยู่ตรงถนนสุขุมวิทนะครับ ตัดกับถนนข้าวหลามนะครับ ตรงตีนสะพานข้ามแยกข้าวหลามนะครับ ที่นี่มีรถอีกหลายคันนะครับ ให้กับคุณผู้ชมได้เลือกดูได้นะครับ เราโทรมาคุยกับคุณต้นดูแล้วกัน เดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลรายละเอียดนะครับของร้านแล้วก็เบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ลองเข้าไปดูใต้คลิปได้นะครับ ลองโทรเข้ามาคุยโปรโมชั่นกับทางคุณต้นนะครับ เจ้าของเต็นท์ดูได้นะครับ ผมแค่แค่มาขอยืมรถเขารีวิวแล้วก็ให้เครดิตร้านนี้เข้าไปนะครับ แค่นั้นเองครับคุณผู้ชมไม่มีอะไรเลย ไม่ได้รีวิวคลิปรถมานานแล้ว ก็ถือโอกาสเอานิสสันจุกคันนี้มารีวิวให้กับทุกคนได้รู้จักกันนะครับ กับนิสสันจุก เอฟ สิบห้า นะครับรหัสตัวถัง เอฟ สิบห้า ขอบคุณที่ตามแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย